หนึ่งให้พยายามพูดคุยกันอยู่ในวงให้ ไม่ได้ยินเสียงของอีกแก๊งหนึ่งนั่นเองนะครับผม เนาะอ้าวระหว่างรอนะครับผมให้แก๊งตอนนี้นะครับขยับเข้ามาใกล้นะครับผม จะทำการเปิด teaser แบบเพลงรอคร่าวๆนะครับพร้อมแล้ว Let's go รอสักครู่นึงนะครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
โอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่น่ารักกันด้วยนะครับผมวันนี้
ขอบคุณนะครับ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 พี่ อย่าลืมพนมมือนะผมไหว้พี่ชีวิตจริงนะอย่าลืมพนมมือนะขอบคุณนะครับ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 
เราอยู่กันในงานประมูล Car Auction in Star Town วู้ฮู้ นะครับผม เอ้า วันนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่า มากหน้าหลายตานะครับผมที่วันนี้หลายๆแก๊งเข้ามาร่วมการประมูลนะครับผมใน Star Town เองซึ่งวันนี้ พิธีกรและผู้ช่วยของผมนะครับผมจะมีด้วยกันทั้งหมดนะครับมีใครบ้างส่วนตัวของผมเองชื่อมักกะเหว่าเหล่าซือเหล่าซือแต้เจี้ยหรือมักกะเหว่าเหล่าซือตือโป้ยไก่นะครับผมและคนที่สองครับโดนัทมาไป
ผมโดนัทครับแอดมินครับ
ครับผมนะและวันนี้ครับทุกคนครับ ผมต้องบอกเลยว่าการประมูลของเรานะครับผมในรูปแบบ Star Town ครับยังคงเป็นการประมูลเหมือนเดิมนะครับผมคือการประมูลสิทธิ์นั่นเองนะครับผมใคร
แจ็คพี่
ว่าครับ
ที่ยังไม่เข้าใจความหมายความว่าการประมูลสิทธิ์เป็นยัง
พี่ ว่ารถคันไหนแรง
ไม่รู้เลยอะไม่เคยขับรถที่นี่เลย
ไงนะครับผมก็คือใครที่มีเงินจำนวนมากที่สุดนะครับผมจะ
ไม่รู้ handling เลย
ไม่แบบที่แบบที่ผ่านมาที่แบบเคยขับ
สามารถ ได้รับการประมูลและรับเลือกจับจองรถนั้นก่อนนั่นเองนะครับผม
ก็มีคัน นี่ S15 ใช่ปะใช่ S15 ปะ
ก็แต่รถคันไหนมาสตาร์ทเนี่ยพี่
คันเนี้ย S15 ปะ
เบารถหน่อยได้ไหม
เหมือนไม่แน่ใจ
พี่แจ็คเบอร์พี่แจ็คเบอร์อะไร
เดี๋ยวดูให้
เออพี่แจ็คไปไหน
ระหว่างรอนะครับผมเดี๋ยวผมจะเกริ่นๆนะครับผมรายละเอียดคร่าวๆนะครับผมในการประมูลรถให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง
85412 85412
ครับผมก็คือหนึ่งเลยเนี่ยนะครับผมสิทธิ์ของการประมูลแก๊งไหนที่รู้ตัวว่า
85412
แก๊งเนี่ยของเราเองเนี่ยมีรถประมูลครบด้วยกันทั้งหมดอยู่ที่ 3คัน
พี่ต้องหาแบบหาเบอร์ให้เพื่อนนะเพราะว่าเพื่อนแบบพี่ออกตู้อะไรมันต้องส่งให้เพื่อน
นะครับผมจะไม่สามารถเข้าร่วมประมูลได้นะครับผม
อ๋อได้ ไม่รถไอ้ตั้มน่าจะผ่านตามหมดแล้วมั้งน่าถามตั้มได้เรื่องรถอะ
ก็คือต้องต่ำกว่า 3คันนั่นเอง3คันนี่คือไม่ได้นะ
รถที่เนี้ยรถประมูลอะหมายถึงว่า
โย
ใช่ครับไม่ได้ครับไม่ได้
ผ่านตาเคยผ่านมาแล้วอะไรเงี้ย
ครับผม 3คันขึ้นไปคือใครที่มีแล้วนี่แหละผมจะไม่ให้นะครับผมยัง2คันก็สามารถประมูลได้1คันใครมีแล้ว1คันประมูลได้อีก2คันเป็น3คันนั่นเองนะครับผมหรือใครที่ไม่มีก็ถ้าจัดได้ก็จัดไปเลย3คันนั่นเองนะครับผม
แต่
ชื่อฟิกชื่อฟิก
โอเค นะครับแล้วก็2 ครับ
เช่าเทสลา รถไม่พอ
การประมูลนะครับผมรถเนี่ย limit อยู่ที่3คันเท่านั้นนะครับผมรวมกับการประมูลรถที่มีอยู่แล้วกรณีมีรถ1คันนะครับผมสามารถประมูลอีก2คันก็อย่างที่ผมบอกไป
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณนะครับพี่
นะครับผมแล้วก็3 ครับใช้เงินเขียวนะครับผมหรือว่าเงินของเราเนี่ยแหละนะครับเงินสะอาดนี่แหละนะในการประมูลเท่านั้นครับผมโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับทุกคนครับอย่างนี้ฮะเดี๋ยวผมรบกวนนิดนึงผมอยากเป็นไปได้ไหมที่จะ
พี่พนมมือนะ
สามารถขยับมาแค่ฝั่งข้างหน้าได้ไหม คือให้ข้างหลังตรงเนี้ยเป็นแค่ฝั่งของพิธีกรเป็นไปได้ไหม ลองขยับให้ผมหน่อย โอเค เดี๋ยวขออนุญาตขอพื้นที่ตรงนี้นิดนึงนะครับผม โอเคนะครับแล้วเราก็คุยกันในวง
ว่า
whisper หรือว่าคุยกันยังไงก็ได้ให้
Hi Chat HIDECHAT
ผมเนี่ยไม่ได้ยินแล้วก็ฝั่งตรงข้ามไม่ได้ยินนั่นเองนะครับผม
HIDECHAT
โอเคนะแล้ววันนี้แขกผู้มีเกียรติของเราที่จะมา
อะไรเนี่ยมึงให้กูทำอะไรเนี่ย
featuring
ฮะไอหมายถึงบ่อยฟิกพี่
อ๋อ
แหมไม่
มึงถามทักแช
นึกว่า
เลยพี่โดกู
ทหรืออะไร
นะโอเค
เปิดก็พิมพ์ไปอีกทีนึง
วันนี้คนที่จะมา
ดักแชท DMHON พี่แจ็ค
featuring นะครับผมในการร่วมการประมูลนะครับผมเนาะของเรานะ
โอเคอะไรนะ
DMHON
ครับเพื่อให้มีสีสันมากขึ้นนั่นเองนะ ครับผมขอทุกคนนะครับขอส่งเสียงดังๆให้กับ
DMH on
แจ็คกี้
อ่ะ
ไดมอนด์เฮดมา
ฮะ
อ่ะ
ทำอะไรของมันวะ
โอ้ยอายอายอายไม่เอาอายเลย
ไปไปไป
ไป
ไปเลยไปเลย
เลยไปเลยไปเลยไปเลย
ครับแขกผู้มีเกียรติของเรานะครับผมรายใหญ่รายดังนะครับผมเนาะก็
ไปเลยไปเลย
ครับพี่
ปัจจุบันนะ เพิ่งขายก๋วยเตี๋ยวไปนะครับผมเนาะ
พี่อายเขาพี่
ที shouting นะ
เออ
shouting นะ
ครับครับพี่
shouting ยัง
ครับจริงแล้วครับพี่
โอเคครับวันนี้ชื่อเสียงเรียงนามของเราเป็นยังไงเดี๋ยวแนะนำให้กับ
โอ้โห
หลายๆแก๊งเขาได้รู้จักกันหน่อยดีกว่า
มึง ไม่เอากูไม่ชอบอะไรแบบนี้ไม่เอา
สักหน่อยนะไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาเต็มที่เต็มที่
ไม่เอา
บอกมันไม่ได้ยินเปล่าเดี๋ยวเขาไม่พูดพี่เขาไม่พูด
เขาน่าจะไม่ได้พูดเพื่อน
โอ้เห็นปะ
ไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ รุ่นใหญ่ wake up มาเปล่าวะ
มึงก็ไปหาแกพี่เนาะ
แนะนำตัวเลยครับ
อ๋อสวัสดีครับชื่อแจ็คกี้ครับพี่ฝากตัวด้วยครับพี่
โอ้
ครับพี่ ครับพี่
นะครับผมอ้าวนะครับผมสวัสดีแจ็คกี้ด้วยครับผม
ครับพี่
ยินดีต้อนรับครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับไอ้ผม ไปได้แล้วใช่ไหมครับ
Yes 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 ยังครับยัง
โอเคครับ
ก็คือวันนี้เนี่ยแจ็คกี้เนี่ยนะครับผมนามสกุลมีไหมนามสกุล
อ๋อตอนนี้ใช้ลาฟครับนามสกุลลาฟ
แจ็คกี้ลาฟนะครับผมในวันนี้นะที่มาใช้นามสกุลนะครับแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผมกว่าจะมีวันนี้นะครับผมก็การประมูลครั้งนี้นะครับเราได้รับการสปอนเซอร์มาจาก
ใช่ครับ
I have CPU นะครับผมก็ต้องขอบพระคุณตรงนี้ด้วยนะครับผมโอเคนะครับถามมาดีกว่าแจ็คกี้วันนี้
ครับผม ครับ
รถประมูลเนี่ย Diamond Head นี่มีโอกาสที่จะประมูลไหม
อืมถ้ามองตามภาพเนี่ย รู้สึกว่าน่าจะไม่มีนะครับเพราะว่า
เพราะว่าอะไร
แค่ไม้พูยังไม่มีเลยครับ
อ๋อ
หมายถึงว่า คือหาไม้พูชิ้นหนึ่งยังไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่ใช่คือจะถามว่าแก๊งของเราเนี่ยนะ รถประมูลเนี่ยครบหรือยัง
ต้องถามดูนะครับลูกพี่ผมครับนั่นแหละลูกพี่นะครับลูกพี่
ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
อ๋อครบแล้วก็แปลว่างี้วันนี้ก็ไม่ได้ประมูลนี่ครับวันนี้ทางนั้นถูกไหมแจ็คกี้
ใช่ครับมาชมครับมาชมมาชม
มาปล่อยกู้มาปล่อยกู้พูดมา
อ๋อมาปล่อยกู้นะครับผมอ่ะ
ไม่ครับไม่มีตังค์ครับ
มี
อ๋อ
รุ่นใหญ่โนหนึ่งตังเอา
<laughs> โอเคโอเค
ใครกระซิบอะไรวะ
<laughs>
อ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะเกริ่นๆให้ทุกคนฟังนะครับผมเผื่อแบบหลายๆคนที่ยังไม่รู้จักตัวรถนั่นเองนะครับผมถ้าเกิดว่าผมพูดผิดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมโอเคนะครับมาพูดถึงคันแรกของเราก่อนเลยนะครับผมฝั่งซ้ายมือของท่านที่มาประมูลทั้งหมดนะครับผมก็คือคันสีขาวนั่นเองนะครับผมเห็นไหมฮะ
ครับ
ตรงคันแรกเลยนะครับผมรถคันนี้มีชื่อว่า ชื่ออะไรพี่โด
ซูเปอร์ฝั่งซ้าย
ไอ้คันนั้นนะคันแรกนะที่ข้างๆรถนะ
ใช่เอาซูเปอร์ตัวใหม่ครับใช่ไหม
เป็นซูเปอร์ ตัวใหม่
อ้าวไหนซ้ายหรือขวาครับ
ฝั่งนี้
ซ้ายหรือ
ฝั่งซ้ายของคู่ชม
อ๋อโอเค
ของผู้ที่มาประมูลนะครับผมคันนี้ ครับคันนี้มีนามว่า ชื่ออะไรนะลืม พี่โดคันนี้รถอะไรนะ
ก็ติเซนทัว
เหมือนรถของTGS นะ
ใช่ก็ติเซนทัว
โอ้ชื่อว่ารถ อะไรนะ
เอาพี่แจ็คเนี่ยนะเนี่ยพี่
ทำไมชื่อ
ก็ติเซนทัว
ไม่เอาคนเยอะ
นะครับผมก็ติเซนโทรนะครับผมก็
แจ็คเพื่อนจำกูได้ไหมเพื่อน
TGS นะใน
ครับพี่
นะครับ
ดูจำได้ไหมจำได้ไหม
ผมเป็นมิลลิดอทนะครับ
จำได้ไหม
อันนี้เหมือนที่ได้ข่าวมา
จำได้ไหมเพื่อน
คันนี้นะครับทุกคน
ใครวะเนี่ย
คันนี้ไม่เกี่ยวคันนี้ไม่เกี่ยวคันนี้ไม่เกี่ยว
อ้าวยังไงเนี่ย
แจ็คเพื่อแจ็คเพื่อ
ตายแล้วทีมงานโดนัทสุราษฎร์
หลอกหลอนกูที่นี่เลยนะไอ้เหี้ย
ใช่ใช่
เพื่อ
หลอกหลอนกูยันที่นี่เลยนะไอ้สัตว์
ชื่อว่า
เราคู่ไงเพื่อเจเจไงเพื่อ
เหี้ยจริงไอ้เหี้ยมึงนี่เหี้ยจริงอะใครเนี่ยไอ้สัตว์มึงใครเนี่ย
เจเจไงเพื่อ
ไอ้ดูท่อไอ้ดูท่อ
ไอ้เหี้ยมึงนี่เป็นเหี้ยจริงอะนะไอ้สัตว์
เจเจไงเพื่อคู่เจเจไงเพื่อแจ็คเพื่อ
มาดูคันต่อไป
แจ็คเพื่อ
นี้นะครับผมเป็น Ford นะครับ MG นะครับผมMK2 รุ่น GT
พี่เก็บทุกรายละเอียดไหม
เหมือน
ข้อมูลตัวนี้แล้วก็เป็นรถ
ปี2019
ปากเหม็น
ใช่ไหมล่ะเพื่อ
นะครับผม มาดูคันต่อไปครับโดนัท
สวัสดีครับผมชื่อบาง
ยังไง
ครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวรู้จัก
เป็นเล็กซัสนะ
เดี๋ยววันนี้ผมรับบทเป็นเจเจวันนี้
RC นะครับผม
ได้ครับได้
นะครับ
เพื่อ
แน่นอนคันนี้นะ ก็เป็น feel เหมือน
ต้องทำปากหวอด้วยนะ
นะครับผม
เนี่ยบอกนะ
ครับมาดูคันต่อไปครับคันนี้นะครับผมคันนี้มาประมูลนะครับผมคันนี้เป็นจิ๊บนั่นเองนะครับผมเป็นรถจิ๊บ Wrangler Tri-Cat Concept 2016 นะครับผมแต่งเต็มได้นะครับผมสวยงามแน่นอนนะครับสำหรับที่ใครที่ชอบขึ้นเขานะครับผมหรือพาไปทำคอนเทนต์หรือโลกเล่นกับ story นะครับผมรถแล่นแน่นอนนะครับในพวกภูเขา มาดูคันนี้ครับเชฟโรเลตนะครับผมรุ่นอะไรเอ่ยตัวนี้
คาเมโล
คาเมโลนะครับผม ZL1 1LE นะครับผมตัวนี้นะมีซันรูฟด้วยนะครับแต่ไม่รู้เปิดได้หรือเปล่านะในสตาร์ทาวของเรา
ไม่ได้ครับไม่ได้
ไม่ได้เนาะแต่งเฉยๆเป็น add-on ทั่วไปนะ มาดูคันนี้ครับแม่ลูกม้ามาแต่ไกลครับผม
สถานการณ์เริ่ม
ฟอร์ดอะไรครับคันนี้
มาเอาผม
ฟอร์ดมันแต่งครับว่า
เฮ้ยจุก
ได้พี่
นะครับ
ได้พี่
SVT คอบรา
ผมพาคนมาเจอผมพาคนมาเจอผมพาคนมาเจอ
ก็อาจจะโฉบเฉี่ยวในตัวเมืองนะครับ
ไปครับพี่เบา
มาดูคันสุดท้ายครับทุกคนครับคันนี้มีนามว่า
ไปครับพี่
โตโยต้า
โตโยต้า
พี่จ้าเบาอย่าพี่
พี่
โอ้ยโตโยต้าซูเปอร์เลย
ไอบอลพี่เบิง
เนี่ยมาสองเลยเนี่ยมาสองเลยพี่
สวัสดีครับ
เฮ้ย
สวัสดีครับพี่
เฮียบอลว่าน้องสวัสดีครับน้องชาย
ที่3-0มาแล้วครับพี่ชาย
โอ้ยเฮีย
โฉบเฉี่ยว
มึงหายไปไหนมาเนี่ย
มันจะขาดผมไปได้ยังไง
ไม่เป็นรองใครแน่นอน
ไปได้ไง
โอเค
ไปมานี่
นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมก่อนจะเข้าเรื่องประมูล
เดี๋ยวคุณไม่ได้บอลเดี๋ยวโกนเขาเดี๋ยวโกนเขา
เรามีแขกผู้ใหญ่นะครับผมที่
มึงหายไปไหนมาเนี่ยน้อง
เปิดตัวกับเปิดหัวให้เรา
ผมไปอยู่ที่ SD มาครับพี่
การตัดริบบิ้นนะพี่โดนะนะครับเป็นการตัด
กูถามหาไอ้ตั้มไม่ค่อยอยู่
เสียงดังให้กับ
อ๋อ
พี่เปาไอแฮปซีพียู
เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้
เล่นพี่เล่นดีเล่นดี
พี่เปาพี่เปาเวทีพี่เปาเวทีพี่เวทีพี่
โยนมั่วหมดเลย
เวทีเวทีพี่
แล้วนี่มันจะไหวหรือเปล่ามันเจอปีศาจอ่ะ SMD อ่ะ
ไอบอลเขาล็อกไอพี่ตอนเขาไม่ให้อ่ะสล็อตล็อกแล้วอ่ะ
ใช่เหรอ
เออขอ
โอ้ใจร้ายเกิน
จริงปะเนี่ย
กูโยนกะโยนเข้ามั่ว
ใจร้าย
ไม่ได้
อุ้ย
วันนี้เดี๋ยว
ลำบากกูเกิน
ไปขอเขาดิ
เป็นสปอนเซอร์
โอ้ว่าบาปเกินน้องไม่เอา
ขอใบเขาก็ขอเล่น
นะครับ
ขอใบเหลืองได้ไหมให้กูใบหนึ่งให้บอลเข้าสล็อตได้ไหม
ที่กำลังจะมา
ไม่เอาอย่างนั้นดิ
ค่ำคืนนี้เชิญครับ
โอ้โหอุตส่าห์จะมายืนเชียงใหม่เชียงใหม่กับพี่เนี่ย
เฮียเราเคยวาดฝันมาด้วยกันเหรอน้อง
ครับคิดไม่ออก
พี่ตอนไม่ให้ผมเข้าอ่ะ
คิดไม่ออกบอก
เขาเคลียร์เขาไปเคลียร์เพื่อนเขาไปเคลียร์เพื่อนดิ
ครับผม
เล่นได้หน่อยดิ
โอเคนะครับ
อะไรจะเคลียร์อะไร
ซีพียูเนาะนะครับผม
พี่ไปคุยอะไรให้
ขอขอบคุณนะครับผมพี่เปา
ไอ้เชี่ยตั้มหลอกกูไอ้เชี่ยควายไอ้ตั้มหลอกกูโง่จัดอะ
งอมงอม
อันนี้มีใคร บอลแล้วมีใครไอเจสหรอ
ไม่ใช่เจยังไม่มาพี่เจยังไม่มาครับ
ป่ง
เจไปเที่ยวมีไอจุกก็ไม่เมื่อกี้ไอจุก
เขาใช้กันฝากไว้คิดครับ
ไอจุกจริงๆเหรอ
ไม่ใช่คนเดียวเพชรพี่ใครก็ไม่รู้แม่งทำเสียงโคตรเหมือนอะ
เสียเวลาเราไปลุยกันเลยครับ
เฮ้ย
ถ้าพร้อมแล้ว
จุกลากอวตารหรือเปล่าพี่จุกลากอวตารหรือเปล่า
บอลวันนี้กูบอกเลยว่าถ้าเราได้รวมสามประสานอะ
ผมต้องบอกเลยว่า
ชิลพี่
เอียงนะครับทุกคน
สามประสานอะ
ตาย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 
กูขอร้องเลยไอ้สามประสานบอลเนี่ย
เอียงหรือว่าอยากจะ
บอลตัวดีเลย
อะไร
สามประสานอะไอ้เหี้ย
ไอบอลนำเพื่อนตายเนี่ย
วันนี้กูเอาจริงวันนี้กูเอาจริงแล้ววันนี้กูเอาจริงแล้วจริง
มึงโพสรับเทล่านะวันเนี้ยเช่านะเช่านะเทล่านะ
ใจกันตรงนี้ด้วย
ได้
เพราะรอบที่ผ่านมาผมก็โดนใส่ยับครับโอ้โหไอ้วาวมึงนับช้าจังวะไอ้เวนมันเป็นการ entertain
มันประมูลไปสักคันแล้วกูเห็นมันปล่อยมาเป็นชั่วโมง
ถ้าพร้อมแล้ววันนี้นะครับผม1ถึง2ถึง3ถึง4ถึง5ถึง6แก๊งครับ
แม่งพิธีกรดีเด่นจริงเลย
เริ่มรับ 5นะครับผมถือเป็นการปิดประมูลทันทีการประมูลนะครับผม
นี่มึงได้
ท่านใดที่ประสงค์จะประมูลรถคันนี้นะครับผมหรือว่า
นี่มันเป็นแก๊งแต่ tier silver ที่คน
แก๊งของตัวเองและบอก
รถไก่
ไปไม่ครบ
ของท่านนะครับ
รถไก่
ถ้าพร้อมแล้ว
ให้มันทุกคนมันตามกันทันกันนึกออก
พร้อมไหมครับ
ทราบมากอ่ะ
นี่ไงพี่ปื้ดอยู่นั่นอ่ะ
โอ้พี่โดเขาไม่น่าอยากประมูล
พร้อมพร้อมพร้อม
ว่า
เอาดิ
พร้อมนะ
พร้อมไหมครับพร้อมไหมครับ
นะครับผมอ้าวเดี๋ยวพร้อมนะ ผมไม่ได้ยินนะอาจจะต้องเช้าติ้งกันหน่อยนะครับผมเพื่อความชัดเจนนะครับ
มันเข้าไปได้แก๊งละกี่คน
โอเคนะพร้อมแล้วสาม
เลยพี่
เข้ามาเลย
มันเข้าไปได้แก๊ง
สอง
สุ่มไปเลยพี่
โอเคพี่เข้าไปดูของมันได้ไหมนี่
สุ่มเข้าไปเลยสุ่มเข้าไปเลย
เริ่มครับ
ดีๆเขาจะไม่ด่าแบบพี่
ไม่ด่าไปดิ
เทีย20 ล้านมาแล้วครับผมโอ้ยนับครั้งที่หนึ่งครับเทียครับ
สาวบางโพ30ครับ
สาวบางโพ30มาแล้วนับหนึ่งสาวบางโพ30มาแล้วนับครั้งที่สองเทีย50 ล้านนับครั้งที่หนึ่งขอบคุณครับเทีย
มันหนัก
เทีย50 ล้าน
มันทำไมประมูลอะไรเยอะเป็นอย่างกับแก๊งเทียโคเลยนะ
เทีย50 ล้านนับสาม
มีตังค์เยอะขนาดนี้มันไม่เป็นรอประมูลใหญ่เหรอวะ
ดูตื่นเต้นเร็วมากขึ้นนะเทีย50 ล้านนับครั้งที่
ไอบอลเข้าครับพี่เปา
และเทีย50
ไม่รู้จะเป็นสามบาทหรือสามตัวบาทก็ไม่รู้
ตาบางโพ
เป็นผายไรสัตว์
โนมันนี่60 ล้าน
โดนอยู่แล้วพี่โดนอยู่แล้วโดนอยู่แล้วโดนอยู่แล้วครับโดนอยู่แล้ว
ปกติ
โดนอยู่กันครับผมโดนอยู่แล้ว
นะอันนี้นะ
โดนอยู่แล้ว
เทีย
พี่เปาพี่มาจากไฮไลท์แล้ว
เทีย70 ล้านนับ
ไฮไลท์อ่ะเอาง่ายไฮไลท์อ่ะ
ไม่มี
ดูเลยรอดูไฮไลท์อ่ะไฮไลท์อ่ะไฮไลท์อ่ะ
มาจากไฮไลท์
เอาดีกว่า
เทีย70 ล้านนับ
อะไร
ไม่รู้จักสามประสานไงเดี๋ยวโดนสามประสานเลย
เทีย
ชนะไม้
ล้านนับครั้งที่สี่
นะผมจำได้ว่าผมชนะนะ
ขอแสดงความยินดีครับ
ผมชนะพี่ไม่ใช่เหรอ
โนมันนี่ว่ายังไง
เปล่าความผมดับไม่พัก
เอาโนมันนี่71มาแล้ว
ไอ้ตั้มโนมันนี่เพิ่งมาไม่ใช่เหรอ
อันนี้ซื้อที่พี่
นับสองครับ
โนมันนี่
โนมันนี่มันเพิ่งมามันเพิ่งมาได้เดือนเดียวเองนะ
นะครับผมเทีย72นับหนึ่งเทีย72นับครั้งที่สอง
ไอ้ตั้มสอนไอ้ตั้มระหว่างนี้สอนกูเซ็ตมาโคดิ
เทีย72นับครั้งที่สี่ยังไงครับโนมันนี่ถ้าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมอาจจะปิดก่อนนะ
ตรงไหนเป็นจีโปนะจีโปนะ
เทีย70โนมันนี่75
พี่เซ็ตไม่เป็นอ่ะพี่เซ็ตไม่เป็นเลย
75นับหนึ่ง
อ๋อเซ็ตมาโคอ่ะนะ
ใช่ใช่
เซ็ตมือถือเขานะ
เทียว่าไง